สวัสดีค่ะ เด็กๆป.1 ของคุณครู คุณครูเนยเองนะคะ วันนี้คุณครูอยู่ในป่าค่ะ คุณครูมาตามหาสมุนไพร เพื่อที่จะนำมาปรุงเป็นยาสมุนไพรไว้ใช้รักษาอาการต่างๆนะคะ นี่คุณครูก็อยู่มาหลายวันแล้ว ต้มน้ำรอแล้วด้วย ตอนนี้ก็เดือดปุดๆแล้วค่ะ คุณครูยังตามหาสมุนไพรไม่ได้เลย คงต้องขอให้เด็กๆของคุณครูเนี่ยช่วยกันแนะนำสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์ที่สามารถนำมาใช้รักษาอาการต่างๆได้ให้คุณครูหน่อยนะคะ คุณครูว่าเด็กๆต้องช่วยคุณครูได้แน่เลย เพราะคุณครูมองหาแล้วไม่มีสมุนไพรเลย หรืออาจจะเป็นเพราะคุณครูไม่รู้จักสมุนไพรไทยก็ได้ เด็กๆช่วยคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่เด็กๆจะมาช่วยคุณครูตามหาสมุนไพรอยู่ในป่าแบบนี้ แอบกลัวว่าจะมีสัตว์ร้ายมาหาคุณครูด้วยนะเนี่ย เด็กๆช่วยคุณครูตามหาสมุนไพรนะคะ แน่นอนเลยค่ะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือให้หนูๆช่วยคุณครูตามหาสมุนไพรที่หนูๆมีอยู่ที่บ้าน คนละ3ชนิดนะคะ จะมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เด็กๆไปถามคุณแม่ คุณพ่อ หรือถามคุณตาคุณยายก็ได้นะ ท่านน่าจะรู้จักสมุนไพรไทยเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์นะคะ หรือหนูจะถ่ายเป็นวิดีโอเดินตามหาสมุนไพรในบ้าน แล้วก็ช่วยบอกคุณครูหน่อยว่าสมุนไพรชนิดนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไร แล้วก็ช่วยบำรุงหรือรักษาโรคอะไรด้วยนะคะ โอ๊ะ มาเจออะไรเนี่ย บ้านกลางป่าเหรอเนี่ย เด็กๆคุณครูมาถึงกระท่อมกลางป่าแล้วนะ เด็กๆหาสมุนไพรเจอหรือยังเอ่ย ไม่รู้ว่านี่ใช่บ้านของเด็กๆหรือเปล่า เด็กๆหาสมุนไพรให้คุณครู แล้วก็ช่วยถ่ายรูปสมุนไพรทั้ง3ชนิดส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เผื่อว่าคุณครูจะได้เก็บเต็นท์แล้วก็รีบออกจากป่าไปพบเด็กๆที่โรงเรียนยังไงล่ะ ตอนนี้คุณครูมาอยู่ที่เต็นท์ของครูแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ยืนรออยู่ตรงกระท่อมกลางป่าเนี่ย ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย น่ากลัวมากๆเลยล่ะเด็กๆ คุณครูจะรอหนูอยู่ตรงนี้ รอดูสมุนไพรที่หนูหามาทั้ง3ชนิดนะคะ ครูว่าต้องเป็นสมุนไพรที่ดีและมีประโยชน์แน่ๆเลย แล้วก็คุณครูจะได้ไปเดินตามหาว่าในป่าเนี่ยมีสมุนไพรแบบนี้ที่หนูส่งมาให้คุณครูดูหรือเปล่า ดูอย่างตรงด้านขวามือสิ มีเห็ดสวยงามมากเลย แต่เป็นเห็ดที่ไม่ค่อยมีประโยชน์แน่ๆเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นพิษด้วยแหละ เด็กๆถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกชื่อสมุนไพรมาด้วย เพราะว่าตอนที่คุณครูนำมาปรุงเป็นยาเนี่ย จะได้ไม่ผิดสูตร แล้วก็บอกคนอื่นได้ด้วยว่าปรุงมาจากสมุนไพรไทยอะไรบ้างนะคะ